บรรยากาศบริเวณรอบสระด้านล่างในเวลานี้นะฮะเนี่ยเราโชว์ให้ดูว่า ร่มรื่นครับ ก็ กล้วยก็แตกเราแตกกอออกลูกออกเต้ากันแบบเต็มที่เลยฮะ ก็ดูแลกันเต็มที่เดี๋ยวได้เวลาก็น้ำลงมาอีกแล้วก็ให้น้ำพื้นดินยังชุ่มอยู่ก็หมายความว่าต้นไม้ก็โอเค ลูกชายก็ตามสเต็ปฮะ ลูกจะไปเอาผ้านะคุมทำไมล่ะลูกมันหนาวด้วยไง <laughs> ตามเต็ปลูกชายพ่อไก่ฮะพ่อไก่เนี่ย ทั้งแม่ไก่เอ่ยลูกเจี๊ยบออกมากันตึมเลย ลูกเจี๊ยบเก็บ
เพิ่มใหม่มาสี่ลูก
นะ
เพิ่มใหม่มาสี่ลูก
ทำไมเพิ่มนะก็มาเข้ามาจากเดิม15นะ ก็มาเข้ามาตัวนี้เข้าไปไข่ทดกันละไม่เป็นไรก็ปล่อยตัวนี้ฟักตัวเดียวเลยช่างมัน เดี๋ยวถึงเวลาก็เอาตัวนี้ออกอีก ใช่ไหมถ้ามันไข่เสร็จแล้วนะ ถ้ามันขึ้นจะเริ่มฟักเราก็เอามันออกอีก ป่านนั้นลูกอีสาคงจะออกแล้วมั้ง นะ
อืมใช่
มันขึ้นไข่ทดกันนะ
มันนานเหมือนกันแล้วมันนานเหมือนกันแล้ว
ฮะ
มันนานเหมือนกันแล้วอันนี้เพิ่งขึ้นฟัก
ฟักแล้วใช่ไหมฟักแล้วไอ้นี่ขึ้นไข่ก็มาเขาปล่อยมันไข่ไป แต่ว่าไม่ได้ทำเครื่องหมายนะ
เพราะรูปร่างไข่ใหม่ไข่เก่ามันก็มีไอ้นี่มันมีไข่ใหม่มาเพิ่มสี่ฟองไข่สะอาดอยู่เลย15 ฟองมันไข่เก่าที่มันแม่มันฟักก็จะเป็นสีอีกแบบนึง
คราบไปใช่ไหม
ขาบมาแล้ว
เคลูกไอ้สานี่เก็บไว้ให้ดีเลยเพราะว่ามันตัวเมียมันโอเคอยู่แล้ว แล้ววันนี้ดูแลลงเลี้ยงไก่บ้างไหมเนี่ยไก่ไข่อ่ะ ก็ทำตัก
แน่แน่ต่อแน่ได้ต่อแน่
ทำขายให้เสร็จนะ
ทำ
ขายให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็วางระบบทั่วๆไปให้ดีแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนานา
วันนี้เสร็จแน่นอน
โอเค